ก็สำเร็จค่ะ ขอแสนนะ แต่มันก็เกือบแตกแสนอ่ะ ก็มาทำตามสัญญาแล้ว
มาเจิมครั้งแรกวันนั้นได้เลขบัตรที่เจิมไปซื้อลอตเตอรี่แล้วได้รางวัลที่สี่ไปเมื่อมกรา
ก็ถูกสองงวดแล้วค่ะ ก็คือจะนึกถึงรูปท่าน ก็เลยบอกว่าถ้าถูกอีกงวดนึงเดี๋ยวจะมา ปรากฏว่าก็ถูกอีกค่ะ ก็เลยมา
ที่ทำพิธีนะก็มีแวบหนึ่งอ่ะปู่ถือไม้เท้ามาแป๊บหนึ่งแค่นั้นเองแวบหนึ่งมาพออยู่ที่บ้านก็จะเห็นบ่อย
ก็เวลาขอพรก็คือจะมองตาพ่อแก่เหมือนเขามีชีวิตจริงๆ
ขอให้มาค่ะอยากให้ลองมาสัมผัสเองแล้วท่านจะรู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความน่าขนลุกมันมียังไง
พ่อแก่เงินล้านอ่ะอู้ว่ามันได้จริงๆนะลองมาดูไม่เชื่อก็ลองดู
สวัสดีครับผมโก้สถานีความเชื่อวาไรตี้ความเชื่อชุมชนคนสายมูวันนี้เราลงพื้นที่มาที่วัดจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาองค์บรมครูพ่อแก่เพชรฉลูกันหรือพ่อแก่เงินล้านปางตีตะพลเรียกทรัพย์หนึ่งเดียวของเมืองไทยเพราะวันนี้จะมีพิธีกรรมในเรื่องของการเจิมกระเป๋าสตางค์เปิดทรัพย์รับโชคผมเองจะนำกระเป๋าสตางค์ของผมนี้ไปเจิมด้วยนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในกันเลยจ้ะ
ขอเจริญพรเจริญสุขศรัทธาญาติโยมสำหรับการเจิมไม่ว่าจะเป็นการเจิมฝ่ามือเงินล้านหรือการเจิมกระเป๋าสตางค์บรรดาศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาเจิมกันที่วัดเนี่ยเราก็ให้แง่คิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเราเจิมให้ไปแล้วเนี่ยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นสิริมงคลเราได้มงคลดีมาแล้วเราก็ต้องกลับไปตั้งหน้าตั้งตาประกอบกุศลคุณงามความดีส่งเสริมกำลังบุญกำลังวาสนาของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
พี่น้องสายมูนะฮะต่อคิวรอเจิมกระเป๋าสตางค์ให้สังเกตดูดีในพานของแต่ละคนจะมีชุดบูชาครูนะหมากพลูดอกดาวเรืองมีธูปเทียนด้วยนะครับก็ต้องเอากระเป๋าสตางค์ใส่มาด้วยที่สังเกตดูสองอันเลยเหรอนี่สองอันเลย
มาแล้วได้รางวัลที่สี่ไปเมื่อมกราแล้วเพิ่งจะได้มามาเจิมครั้งแรกวันนั้นแล้วกลับไปก็ได้เลขบัตรที่เจิมไปซื้อลอตเตอรี่ก็เลยได้แต่เพิ่งได้มีมาทำบุญแต่ก็ฝากเพื่อนมาทำบุญ
ทราบข่าวพ่อแก่มาจาก ติ๊กต็อก กับน้องแฟนเขามาที่นี่เขาก็เลยแนะนำให้มาเป็นสายมูอยู่แล้วศรัทธาด้านพ่อแก่อยู่แล้วแล้วก็จะนึกถึงพ่อแก่ตลอดเลยพอวันนึกถึงก็ถูกสองงวดแล้วค่ะก็คือจะนึกถึงรูปท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าถูกอีกงวดนึงเดี๋ยวจะมาก็ปรากฏว่าก็ถูกอีกค่ะก็เลยมาวันนี้มาก็จะมาขอโชคกับพ่อแก่อยากได้โชคใหญ่ๆจากท่านไปค่ะ
มาครั้งที่สองค่ะ
ก็มีโชค
จากพ่อแก่ไม่เยอะค่ะแต่ว่าก็มาร่วมทำบุญเรานับถือพระพุทธศาสนาเรานับถือศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาอะไรก็ตามอะค่ะถ้าเราดำรงอยู่ในความดีงามยังไงมันก็อยู่ได้สบายมากเลยต่อให้ไม่ได้ก็จะกลับมาเรื่อยๆค่ะขอให้มาด้วยใจศรัทธาจริงๆอะค่ะถ้าเกิดมีใจรักใจศรัทธาแน่วแน่จริงๆยังไงสิ่งที่เราศรัทธาก็ช่วยเหลือเราขอให้มาค่ะอยากให้ลองมาสัมผัสเองแล้วท่านจะรู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความน่าขนลุกมันมียังไง
พี่ทำงานเกี่ยวกับด้านการแสดงแบบขอพรปู่ว่าให้การแสดงนี้รุ่ล่วงไปด้วยดีสำเร็จอะไรเนี่ยก็ก็โอเคอะไม่ใช่แบบว่าพูดแบบนั้นเมคขึ้นมาอวยขึ้นมาคือช่วงที่อ่านโองการที่ทำพิธีนะก็มีแวบหนึ่งอะปู่ถือไม้เท้ามาแป๊บหนึ่งแค่นั้นเองแวบหนึ่งมาพออยู่ที่บ้านก็จะเห็นบ่อยคือเราเป็นสายศิลปินคือต้องนับถือท่านอยู่แล้วบรมครูอะ
ก็สำเร็จค่ะ ขออ่าโชคลาภเพราะว่าชอบเสี่ยงทายตัวเลขขอแสนนะ แต่มันก็เกือบแตกแสนอ่ะก็มาทำตามสัญญาแล้ว พอมันได้แล้วก็เชื่อ แล้วกลับไปเย็นเนี้ยขอจับเงินล้านนะ เหมือนชื่อพ่อแก่เงินล้านเลยนะ เรามีความเชื่อและนับถือเราศรัทธาใครจะว่างมงายก็แล้วแต่เขาอะ เราขอเราได้เราก็สำเร็จใครที่สายมูเนาะพ่อแก่เงินล้านอ่ะอู้ว่ามันได้จริงๆนะลองมาดู ไม่เชื่อก็ลองดู
เออมีความเชื่อลักษณะแบบการเจิมแบบนี้ไหมมากน้อยแค่ไหน
มากค่ะ มูด้วยศรัทธาด้วยหนูสมหวังที่เรื่องโชคลาภในทุกๆครั้งที่มาขอ
<chuckles> เออ อ๋อ
ถ้าเป็นทริคส่วนตัว
อืมๆ
ก็เวลาขอพรก็คือจะมองตาพ่อแก่ หนูมองสององค์ค่ะ องค์เล็กกับองค์ใหญ่เลย
อืม
เหมือนเขามีชีวิตจริงๆ ก็เรียกพ่อแก่จ๋า ถ้าได้โชคได้ลาภมา เราจะนำปัจจัยที่ได้จากโชคจากลาภมาสร้างบุญสร้างกุศลด้วย ไม่ได้เป็นการบนหรืออะไร เป็นการขอพร
อืม
ไม่งมงายค่ะ เป็นเรื่องของความศรัทธาและความเชื่อ
จ้ะ อืม
เป็นเรื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจอย่างหนึ่ง ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เสริมความมงคลให้กับชีวิตก็
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะนี่กระเป๋านี่ใช้ในชีวิตประจำวันของจริงนะครับพระอาจารย์ท่านจะเจิมอะไรให้เราบ้างนะฮะเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจ เอ้าเดี๋ยวรอชมกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นการมาเจิมเสริมสิริมงคลเราเน้นย้ำเราบอกเสมอว่าเจิมไปแล้วก็ต้องไปรู้จักขยันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริตมีความขยันหมั่นเพียรรู้จักอดออมรักษาทรัพย์ให้ดีเราให้ทั้งกำลังจิตกำลังใจนะให้ทั้งสติปัญญาทั้งแนวทางหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาก็ดีหลักธรรมคำสอนที่พอจะเป็นประโยชน์จรรโลงจิตจรรโลงใจให้ได้ประโยชน์กลับไปทุกคนบางคนมีปัญหามีความเดือดเนื้อร้อนใจมาปรึกษาเราก็ให้ชี้นำแนวทางที่ดีที่ถูกต้องให้ไป
เห็นเขาว่าเป็นเคล็ดในการขอพรนะครับนำกระเป๋าสตางค์ที่เจอมาแล้ววางไว้ที่ตะโพนแบบนี้นะฮะอธิษฐานขอครับขอเงินล้านไหลเข้ากระเป๋าสตางค์ตัวเองแล้วตีครับตีตะโพนให้ดังครับสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมประสบการณ์ทางความเชื่อนะครับในการเจิมกระเป๋าสตางค์แบบนี้นะฮะจะมีเป็นประจำทุกๆเดือนไม่ใช่ทุกวันนะครับแต่ทุกวันนี่จะเจิมลงณหน้าผากเงินล้านนะครับและก็ลงฝ่ามือเงินล้านนี่เจิมทุกวันอยู่แล้วนะครับปักหมุดไว้เลยนะครับวัดจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาองค์พ่อแก่เพชรฉลูกันหรือพ่อแก่เงินล้านปางตีตะพลเรียกทรัพย์หนึ่งเดียวของเมืองไทย